สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel KhaoNP Channel นะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นคลิปแรกของปี ก็เราก็จะมาขออวยพรให้ทุกคนนะคะ
มีความสุขมากๆในปีนี้นะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งในปีเก่าไปเนาะแล้วก็มาเริ่มต้นกับปีใหม่นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยค่ะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงโควิดเนาะก็ save ตัวเองแล้วก็ save ผู้อื่นด้วยการใส่แมสแล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะปลอดภัยในทุกฝ่ายนะคะ ทุกคน
โอเค ก็พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นกองหนังสือข้างๆเรานี้นะคะ <laughs> ก็น่าจะเดากันออกว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ ทุกคนเราจะมาอ่านหนังสือให้ทุกคนฟังกันค่ะ
ทุกคนเราจะมาอ่านหนังสือให้ทุกคนฟังกันค่ะ
ไม่ใช่ โอ้ยฉันเล่นอะไรเนี่ย ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกุนิยายตรงนี้กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับชมว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างอะแก มันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ ก็ไปเริ่มกันได้เลยจ้า ก็เริ่มกันที่เล่มแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ เห็นไหม ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่แบบปังมาก ก็วิศวกรรมประสาทนะคะทุกคนก็จะเป็น feel แบบพี่รหัสสายรหัสนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแต่ว่ามันเป็น วิศวะนะ วิศวะมันก็ต้องมีเกียร์ แล้วก็มีห้อง <laughs> เชียร์แบบโซตัสใช่ไหม แต่ว่าอันนี้นะคะจะแปลกไปจากนั้น คือ อันนี้จะเป็นระบบที่อัปเดตแล้วตรงที่ว่าเขาจะมีการเลิกเชียร์แล้วนะคะ ทุกคนก็คือจะไม่มีวากนะคะ แต่ว่าเล่มนี้นะคะจะเป็นเล่มที่มีสายรหัส พี่รหัสน้องรหัส แล้วก็จะมีวิศวสัมพันธ์ ใช่ทุกคนคือเล่มนี้คือจะเป็นสายรหัสอย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะจะมีสายรหัสที่ชื่อว่าสายรหัสเทวดานะคะ ทุกคนก็นั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นเรื่องต่อนะคะ ทุกคนเรื่องนี้จะเป็น feel แบบนายเอกเรื่องนี้นอนปิดไฟไม่ได้อะไรแบบนี้นะนอนปิดไฟไม่ได้ยังไม่ถึงขั้น phobia นะแต่ว่าถ้าแบบว่ามี roommate ที่นอนถ้าแบบมี roommate ที่นอนปิดไฟไม่ได้แบบนอนเปิดไฟไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะหา roommate ที่ยากใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละมันก็เลยทำให้ได้มาพบกับเราก็เล่าแบบไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะนั่นแหละค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ โยธาเนี่ยอยู่ ในสายรหัสเทวดานะคะโอเค นั่นแหละทุกคนประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนั้นแหละ <laughs> โอ้ยทุกคนคือมันแบบ บลักอุกมากเลยอ๋อแล้วก็ ที่มี2ชุดแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องว่าวิศวะกับไฟฟ้านะคะทุกคนจิติกำลังเขียนอยู่นะคะในเด็กดีก็สามารถไปอ่านได้โอเค เล่มต่อมานะคะทุกคนเล่มนี้นะคะถ้าใครไม่รู้จักก็คือ เชยมาก นี่เล่มนี้นะคะทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นเล่มขั้นกูนะคะหรือว่าเพราะเราคู่กันนะ1กับเล่ม2นะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะจะเป็น เพราะเราคู่กันเล่มพิเศษนะคะทุกคนเล่มนี้นะคะเราเคยแกะไปแล้วนะคะ สามารถไปดูกันได้นะคะแบบว่าเราเคย unbox ที่เขามาส่งกันแล้วนะคะแล้วก็สามารถไปดูได้ว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรบ้างในนี้นะคะโอเคส่วนเล่มนี้นะคะทุกคนเล่มนี้เราซื้อมาที่งานหนังสือแบบเมื่อนานมาแล้วแล้วก็อ่านจบแล้วก็ถ้าใครอยากให้มารีวิวก็สามารถบอกได้นะคะแต่ว่าก็น่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วแหละนะ <laughs> แต่ว่าก็ถ้าอยากให้รีวิวก็มารีวิวได้เล่มนี้นะคะก็เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นั่นแหละทุกคนโอเค เล่มต่อมานะจ๊ะเรื่องนี้นะคะก็คือมีซีรีส์เย่เรื่องนี้นะคะมีซีรีส์นะคะชื่อเดียวกันนะคะต้นหนชลธีนะคะทุกคน นี่ก็ถามว่า เรื่องนิยายอะถ้าสมมติว่ามันมีนิยายแล้วมีซีรีส์ด้วยเราอะก็ต้องมาวิเคราะห์ซีรีส์มันตรงกับนิยายมากแค่ไหนถูกไหมแต่ว่า <laughs> เราอะไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่าถ้าพูดเยอะคือหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่จะต้องมานั่งพูดอย่างนี้นะคะทุกคน คือ feel แบบเราแค่มีความรู้สึกว่าเราเป็นแฟนนิยายแล้วเรารู้สึกว่า มันอ่ะพูดตรงๆซีรีส์มันอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นเนาะเขาอาจจะดัดแปลงมาเพื่อ ถ่ายทอดเป็นซีรีส์แต่ว่าความแฟนนิยายทุกคนมันก็จะมีความแบบมันก็อินแหละแต่ว่าไม่ได้ คือเขาเรียกว่าอะไรคือเราอะดูซีรีส์ก่อนที่จะมาอ่านนิยายไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราอินไปช่วงแรกๆแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆอะเราคือแบบตอนจบอะเราก็เลยจะไม่ค่อยได้อินถึงขนาดนั้นนะคะ เนาะก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะคะก็ชอบเวอร์ชันซีรีส์หรือว่า ชอบในเวอร์ชันนิยายก็สามารถมาบอกกันได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวชอบในเวอร์ชันนิยายนะคะแล้วก็ในซีรีส์อะชอบพี่ไหนนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนต่อมานะคะทฤษฎีจีบเธอ เล่มนี้นะคะจะเป็นเล่มที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้ก็คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือหลายๆคนน่ะน่าจะเคยเจอปัญหาแบบแอบรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ที่ทุกคนหลายๆคนอาจจะเจอแล้วก็อินนะแต่ว่าเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราเริ่มชอบดราม่าแล้วเราก็เลยเราว่าเล่มเนี้ยเหมาะกับคนที่ ชอบอ่านดราม่าแบบชอบอะทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบดราม่าคือตอนแรกอะในซีรีส์อะคือมันดราม่าแบบดราม่าเลยอะทุกคนแต่ว่าตอนแรกคือเราอะถ้าเราดูวนหลายๆรอบอะคือเราก็ไม่ได้ชอบนะแต่ว่าพอช่วงเนี้ยเรารู้สึกแบบ ชอบอ่านดราม่าเฉยเลยแล้วก็เลย รู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ เคยแอบชอบเพื่อนแล้วก็แบบมีวิธีไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงในการจีบอะไรเงี้ยมันก็เหมาะนะคะทุกคนจบไปที่เล่มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะทุกคนโอเคเล่มต่อมานะคะเล่มนี้ยังไม่ได้อ่านเลยจ้ะ ก็เห็นได้จากสภาพปกที่ไม่เยินที่ใหม่เอี่ยมมากนะคะนี่นะคะทุกคนก็เรื่องนี้นะคะจะเป็นปกใหม่นะคะของปลาบนฟ้านะคะทุกคน อันนี้จะเป็นปกใหม่ฟ้าถ้าเราจำไม่ผิดนะก็ถ้ามันมีรูปปกเก่าเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แต่ว่าถ้าไม่มีก็นั่นแหละนะคะเราอาจจะจำผิดนะคะโอเคนี่นะคะปลาบนฟ้าเรายังไม่ได้อ่านนะคะเราก็เลยยังไม่รู้รีวิวไม่ได้ว่ามันสนุกไหมมันดีไหมมันอะไรยังไงมันเป็นลักษณะไหนนะคะทุกคนก็เล่มนี้ก็เลยจะมาเปิดกุเฉยๆแบบ ไม่ได้รีวิวอะไรขนาดนั้นเนาะค่ะอันนี้จะเป็นหนังสือเล่มแรกที่เราซื้อนะคะทุกคนเห็นได้จากความสมบูรณ์สมบัติตรงนี้ไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นความสมบุกสมบันไหม <laughs> ดูดิทุกคน ดูน้องดินี่ดูดิ ดูดิดูดิ สมบุกสมบันมากทุกคนนั่นแหละนะคะทุกคนเล่มนี้เราไม่มั่นใจว่ามันมีขายอยู่อีกไหมเพราะว่าเราซื้อมันแบบนานมากนานมากจริงๆนะคะทุกคนเล่มนี้นะเล่มนี้ก็สนุกเป็นการพบรักในร้านกาแฟโอเคเล่มต่อมานะคะเล่มช็อกเมลนะคะช็อกเมลเป็นทุกอย่างนะคะ ช็อกเมล Together นะ นี่ชอบมากน่ารักนี่ แหละนะคะทุกคน โอเค ค่ะแล้วก็เล่มต่อมานะคะเล่มว่าเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเล่มของออฟกันโดยตรงนะคะนั่นแหละนะคะทุกคนก็จะมี2เล่มนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องดวงใจสีพี่น้องนี้นะคะยังสามารถอ่านได้ที่จออยู่เนาะ นี่ประมาณนี้ ก็ อันนี้นะคะก็จริงๆอ่ะมันพิเศษกว่าในนั้นคือมันแค่มีภาคพิเศษนะคะมันแค่มีแบบว่า special แค่นั้น เล่มนี้2เล่มนี้ดีมากแล้วก็ไปอ่านนะในจอยถ้าใครที่แบบว่าเพราะว่าเล่มนี้มันเลิกผลิตไปแล้วนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็คือ feel เหมือนเราอ่ะไม่ได้มาถ่ายคลิปนานแล้วก็เลยจะพูดแบบเร็วๆเนาะนั่นแหละนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ก็ถ้าใครที่อยากให้เรามารีวิวแต่ละเล่มแต่ละเล่มอันไหนนะคะ ทุกคนก็สามารถมาบอกเรากันได้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก็ฝากติดตามไว้ฝากติดตามเราด้วยนะคะทุกคนก็นั่นแหละเราตั้งใจมาอ่านให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการทำคลิปนี้มากนะคะ โอเค ก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ฝากเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ฝากนิยายทั้งหมดนะคะ ที่เรารีวิวไปให้นะคะ ก็ลองไปตามกันได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปยังมีต่อ <laughs> ไปแล้ว แต่เราไปแล้ว แต่ตัวเราไปแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ หนักมากจ้า พอแล้ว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 หนัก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 ทุกคนมา นี่คือเบื้องหลังนะจ๊ะในการถ่ายปกคลิปนะคะ หนักมาก กว่าจะได้ภาพสวยๆนะคะทุกคน